สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไมค์ se eletronics v เจ็ด Chrome นะครับที่ลงขายไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็นี่ให้ดูนะครับนี่ก็สภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ของนะครับได้มาครบนะครับอ่าเรามาดูนะครับของที่มีข้างในนะครับนี่จ้าก็จะมีฟองน้ำนะครับเพราะตรงนี้ครับเป็นสีดำใช่ไหมคุณก็สามารถนะครับเบื่อเปลี่ยนเป็นฟองน้ำสีแดงได้นะครับ แล้วก็นะครับนี่มีตราของ se electronics นะครับแล้วก็เป็นคู่มือนะครับเพื่อยืนยันของแท้แล้วก็นี่มีนะครับที่จับแล้วก็มีผ้าเช็ดสีดำให้ครับ แล้วก็อย่างหนึ่งสุดท้ายก็คือนี่จ้านะครับปึ๊บซองนะครับใส่ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ voice นะครับเพราะ เอส อี นะครับเขาก็จะมีจุดเด่นนะครับที่มีครับ voice นะครับนี่อย่างนี้นะครับลอยเหนืออากาศครับก็คือมันเป็นการช่วยการ handling noise effect นะครับได้อย่างดีนะครับ handling noise เนี่ยเพราะตรงเนี้ย voice เนี่ยมันจะลอยเหนือกลางอากาศนะครับนี่นะครับ voice ก็สภาพก็ตามปกตินะครับ นี่ครับปึ๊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 บบางคนเนี่ยเออชอบเอานิ้วไปจับตรงนี้พี่อันบอกกันนะครับว่าอย่าเอานิ้วไปจับนะเพราะว่านี่มันเขาไว้เนี่ยกันแรง handling noise อย่างนี้นะครับการที่หลายคลิปอ่ะชอบเอานิ้วไปโยกไปโยกเนี่ยบางทีระยะยาวมันไม่ดีนะครับโอเคครับนี่เห็นไหมครับปึ๊บนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าตรงนี้นะครับก็นี่ครับอาจจะมีรอยเล็กๆตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับ การใช้งานไม่มีปัญหานะครับโอเคครับเดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงของตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับไมค์นะครับ se electronics v เจ็ด นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นไมค์แบบ dynamic นะครับดังนั้นนะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้ไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์เลี้ยงนะครับแล้วก็นะครับมีรูปแบบการรับแบบ super cardioid นะครับก็คือนะครับก็รับด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีติ่งนิดนึงนะครับก็ต่างจาก cardioid ทั่วไปนะครับคือ cardioid รับด้านหน้านะครับแต่ว่าจะไม่มีติ่งด้านหลังนะครับแต่ว่าการที่มันมีนะครับติ่งด้านหลังนิดนึงเนี่ยมันทำให้การ project เสียงด้านหน้ามีความชัดขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยรับ ย่านนะครับเสียงอยู่ที่ สี่สิบ จนถึง หมื่นเก้าพัน นะครับก็คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าย่านที่หูเราได้ยินเนี่ยก็คือ ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาเก็บเสียงได้ที่ สี่สิบ นะครับจนถึง หมื่นเก้าพัน นะครับก็โอเคนะครับถือว่ากว้างมากนะครับแล้วก็อย่างนึงคือนะครับมีอิมพีแดนซ์อยู่ที่ สามร้อย โอห์มนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยข้อเด่นอย่างหนึ่งนะครับก็คือ voice coil เนี่ยเขาใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะต่างจากทั่วไปอ่ะไอ้รุ่นอื่นๆนะส่วนมากเขาจะใช้เป็น copper นะครับ copper ก็คือทองแดงนะครับดังนั้นเนี่ย copper เนี่ยมันจะให้เสียงที่อะไรย่านที่เป็น mid low นะครับจนถึงแบบอะไร เนี่ย low ได้มันได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบอะไรเป็นอลูมิเนียมครับก็ยังไม่ได้แบบเฮ้ยแบบใสชัดเจนแบบกลางๆนะครับก็แบบว่าเฮ้ยมันก็จะมีความเด่นคนละอย่างนะครับโอเคครับอันนี้นะครับก็คือเสียงนะครับของนะครับ se electronics v เจ็ด นะครับก็ถือว่าเป็นไมค์ที่ดีตัวหนึ่งนะครับก็นะครับพี่อันขายนะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ราคามือหนึ่งอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพูดง่ายๆคือพี่อันลดให้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับก็ราคานี้รวมส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็สามารถนัดรับกับมือได้นะครับเพราะที่พี่อันอยู่จังหวัดอุดรนะครับดังนั้นก็นะครับก็ฝากไปด้วยกันนะครับแชร์เยอะๆนะจ๊ะอันนี้จะได้ออกไปไวๆนะครับอันนี้นะครับก็คือคุณภาพของเสียงครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับมีความเด่นอย่างหนึ่งที่พี่อันชอบนะครับเนี่ยตรา เอส อี เนี่ยที่เป็นสีแดงตรงกลางโอเคครับก็จบคลิปนี้ไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะจ๊ะ ดูแล้วไม่ซื้อไม่เป็นไรนะจ๊ะแชร์เยอะๆนะครับตัวนี้จะไวๆโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม